ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ มาถึงหน้าศาลแล้ว
รอลุงพลครับรอลุงพลโอ้ยคุณยายดี
สวัสดีค่ะ
ยายจำลองแสนสวย คู่ปรับของครูบุตริน นี่มาแล้ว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 เดี๋ยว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 ให้ดูหน่อย
ลองเร็วคนสวย
คนสวยคนสวย คนสวยแห่งกกอกมาแล้วนี่นี่นี่
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสีสันสีสัน
โอ้ยผมวะนี่
สีสันเลยผมแล้วนี่นะจะว่ามันหยังซะนะ
คือบ่ยอม
มาแล้วสวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่มาแล้วนี่นี่อีกช่องหนึ่งครับ
ใจจัง
เห็นบอกไม่สบายไหมคะ
นี่นี่นี่ เห็นไหมนี่นี่นี่
สวัสดีครับ
โอ้ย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 นอนอนอ
มาให้กำลังใจอีแม่ มาให้กำลังใจอีแม่นะครับนะก็นี่ครับอีแม่ผมครับ อีแม่ผมครับผม <laughs> เขาเขาเขาโดนมาถึงล็อกคอเลยครับ ผม อีแม่ อีแม่เป็นยังไงบ้างครับอีแม่
สบายดี
สบายดีนะ
ดูหน้าตาเด้
ดูหน้าตาผ่องใสสวยงาม
เอ้ย
โอ้โหไหนอีแม่ตังค์โอ้ยกระเป๋าตังค์หนักอะอีแม่อีแม่ขอตังค์เลย
จะเอากี่แสน
โอ้ยเท่านะฮะ
ฮะ จะเอากี่แสน
อีอีแม่จะให้ลูกเท่าไหร่อีแม่
ขอเมียบอก
ครับ ขอเมีย
บอก ไม่ต้อง ฮะ
สวัสดี
แทงเขาเลยบอกกินฮอดหลาย
คิดฮอดคิดฮอดแม่คิดฮอดคิดฮอดเออ
แทงเข้า
แทงเข้า
มันไม่เข้า เพราะว่ามันมีของดีสวัสดีค่ะ อืม
เป็นไงครับผม
รักกันรักกันชอบกันรักกัน
รักกันรักกันปะรักกันปะรักชิดปะ
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
รักกันเนาะ
ถือเอาถือเอา
แล้วคู่ขาเจ้าไปใส่
ฮะไม่มา
เขาบอก
เพื่อนเลยเขาบอกว่าไม่มี
หืมฮะ
อ่านชื่อเขาหน่อย
โอ้โห คุณนาย
เออ
อันนั้นกระโปรงหรือผ้า
เกือบขาดนะ
ผ้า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 ไล่
เกือบขาด
จะลบรถเนี่ยจะติไปอยู่กลางทางไรเออ
เออนี่ คุณมันจะไปสอยรถเอานะ
มามาเข้ามาเข้ามา
อุ้ยสาวสำน้อยบาน
โอ้โห
อายุสิบสี่ครับ
สิบสี่ใช่ไหม
อายุสิบสี่ฝากไว้ธนาคารครึ่งหนึ่ง
เหลืออีกอาอายุเพิ่งแปดปีนะครับผมที่เหลือ
อันนี้เอามาให้ยายน้อย ยายน้อยจะแต่งชุดนี้
แม่ไหน
ยายน้อยเฮาน่ะละ
แม่ไหน
น้อยอุดรนะ
เรามาแต่เมื่อ
มา โทรนัดแล้วเลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สบายดีอยู่บ่
เรามาทักทายก็ดีใจ
ฮะ
เมียผู้สาวเจ้าเขาผู้สาวเจ้าเข้าห้องแม่น่ะ
บ่ค่อยสบายปานใด บ่ค่อย บ่ค่อยสบายปานใดคุณแม่
ทุกท่านครับทักทายเป็นทางการหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกช่องครับ
คิมน่ะ โอ้ยจะแม่นใหญ่ยาวชมทรง
สวัสดีครับ ดีใจที่ได้มาเจอครับผม
ปอคือสูงแท้อันนี้
บ่มันสูงบ่มันต้นไม้ยาว
ว้าว
เขาเอิ้นใหญ่เอิ้นยาวตัวคนหันเออ
ผู้ใดคือกล้าเป็นเมียเจ้าวะโมเมนกระโดดขึ้นพุ่นบ่
นี่เอาเวลานั่งกับเดินคุยกับผมหน่อย อย่าคุกเข่าอย่าคุกเข่า
เอาเขาย่านไหม เขาย่าน
เวลาคุยกับผมไม่ต้องคุกเข่านะครับผมสวัสดีครับ
ยืนเลยค่ะใช่ไหม
คุณยายอาชีเนาะนี่เนาะอันนี้ช่อง ครับครับดีครับสวัสดีครับ เป็นทางการหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ผมสวัสดีครับเนาะอันนี้เพื่อนผม อันนี้เพื่อนผมเนี่ยอ่าเอาวันนี้มีน้ำให้ดื่มนะครับ ที่นี่แหละที่เดิมเอาได้เลย
ใครใครใครเป็นคนจ่ายเจ้าบ่
อ่าคือคุณ Nobody FC ต่างแดนครับ
โอ้ไอ้ว่าไม่รู้ว่าไม่คุณอะไรคะ
Nobody รู้จักไหม No
อ๋อลงซื้อเพิ่นแมันบ่
Nobody ไม่มีตัวตน
โอ้ครับผม
โนโนโบลี
นะคุณ Nobody นะครับ วันนี้ให้น้ำดื่ม
คุณครูครับ
ไม่มีตัวตน
พวกเราช่อง YouTube นะครับผม
คุณคุณคุณครูครับขอบคุณสำหรับกาแฟครับผม
เนาะครับผม ครับผมเอาเลยนะครับ ไปที่นั่นเลยครับ ไปที่นั่นเลยไป
แต่บัดนี้ยายพัดกินกาแฟกระป๋องแล้ว
เดินไปกินน้ำไปไปเอาน้ำไป
เอาน้ำก่อนปะ
ไปไปเอาน้ำครับผมครับ
ไปเอาน้ำก่อน
เอากินกาแฟอีก
น้ำใครยังไม่มีน้ำนะครับไป
สองกระป๋องกูคงไม่ได้นอน
ครับ
จะไล่สดหน้าศาลนี่เสียงดัง
ครับ ไปไปเอาน้ำไปเอาน้ำ
ก็เอาอย่างอื่น
เป็นไงครับ
ไปเลย
ก็ได้
กาแฟเนี่ย
เป็นไงครับ
ครับ
ฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เป็นไง สบายดี สุขสบาย
เดี๋ยวค่อยคุยกันดอก
ครับ
คือได้
เฮา
ชื่อ
ว่าอัน
แม่ลูก
คุณโนบอดี้ไม่มีตัวตนแต่เขารู้จักพวกเราหมดทุกคนนะ
คือได้ว่าอีหยังก่อเป็นอีหยังก่อ เป็นโรคกระเพาะติ
เออลำไส้อักเสบ
เขาดูกันทุกช่องเลยติดตามทุก
โอ้ลำไส้อักเสบ
ตอนนี้ก็
ช่องเลย
งดกาแฟไฟเลยเจ้า
กินยังกระอืดอยู่
เนาะ
โอ้ยบริกินแต่
วันนี้
โอ้
เฮิง
ก็เลยอยากจะเลี้ยงเลี้ยงน้ำนะ
ตายไปแต่เล็บต้นเนาะ
ไม่ได้กินตั้งนาน
ครับผม
สิบ่เป็นสร้างบ่แม่บ่ได้กินกาแฟไฟ
จริงๆสงสัยอยู่
ครับผม
คือตับใหญ่ขึ้นตับขึ้นวะ
ครับผม
เออครับผมหายเร็วๆเด้อ
พ่อออฟใช่ไหม
โอ้ยจากแล้วกับหมอหมออยู่
นะครับขึ้นฮอดคือเก่าได้อคุณแม่เด้อ ถึงว่าลูกลูกเต้าก็บ่ได้ไปกกอกลูกเต้าก็ขึ้นฮอดคือ
หาหมออยู่
อ่าดีใจครับ
เก่าเด้อ
วันนี้ที่ว่า
อ๋อเขาจะให้เป็นลูก
ก็ให้กำลังใจคุณแม่คือเก่าแหละครับผม
อ่าเจอที่ แล้วก็มาเจอ
ขอ ขอให้เป็นลูกเหมือนเดิมก็พออย่าคิดอะไร
เรา
ครับเป็นกำลังใจคุณแม่คือ
มากมาย
ที่นี่เมื่อไหร่จิตใจผมตื่นเต้นตลอดนะ
เก่าแหละครับผมนะ อาจารย์อาจารย์
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลว
เพราะจะได้มาเจอเพื่อน อ่าไปเอาน้ำเด้อไปเอาน้ำเด้อ
ง
เอ๊ะคนอื่นถ่ายใกล้ๆได้ดิผมถ่ายได้ไหมนี่ถ่ายใกล้ๆได้ไหมไม่ได้วะลิขสิทธิ์บ่
ได้สิ ถ่ายได้หมดเลยยายเป็นคนใจกว้าง
เลย โอ้เนาะเนาะเนาะ
อืม กว้างขวางคือ
คุณยายใจกว้างอยู่แต่แฟนยายใจกว้างใจไหมล่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยถามคนนี้
โอ้ออดออด ออดเมียปัญหา
อ่าไม่มีปัญหาเลยครับ
โอ้ยเจ้า
เออ
ไม่ต้องห่วงหรอกภาชี
ออด
ไม่มีปัญหา
คอยนะ
ออดเมียปัญออดออด
ภาชีคอยมีแตะกวบเข่าซื่อๆ
บอก
ไม่มีปัญหา
เอาจริง
อิจฉาอิจฉา
อาจะเพิ่งออกมาที่เล่า
ไม่มีปัญหา ฮะ
ไปไหม
เอามา
เอาอีกแล้วดูดิ
อืม
มามามานี่หน่อยมาถ่ายกับคู่ศัตรู
เอาได้ยังครับ โอ้โห เอาเป็นหลายนาทีเลยอะ
โอ้โหเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คนอีหยังวะ
เอามาเอามาเอามา
มาดามคิดถึง
นี่นี่
เอา
เด้อ
อืมอืม
ก่อนเขามั่งเอา
นี่คือคู่ศัตรูตั้งแต่สมัยอยู่ขัวสูง
เอาไป อืม ใช่
เสี่ยวเด้อเสี่ยว
นี่นี่นี่
เราทุกคนบอกเห็นยายรองมา
เด้อนี่
นี่
ดีใจ
นี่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 นางเอก
จ้า
เสี่ยวหวยเด้อก็อีกคนหนึ่งอยู่
นางเอกแห่งกกอกครับนี่
นางเอกบ้านคุณสูง
สระบุรี
โอ้ขวาสูงขวาสูงนี่นี่สมัยแต่ก่อนอยู่ขวาสูงเนาะตีแคมทหาร
ตีแคมทหารนี่นี่คนนี้ตีแคมเนี่ย
นี่ศัตรูเก่านะครับนี่แต่ตอนนี้มาเป็นเพื่อนกันแล้วเราเป็นมิตรสหายกันแล้วนะครับ
อืม มิดแล้วเป็นมิตร
ผม
ประวัติให้มาถามครูใหญ่ยาวเลยว่าประวัติของยายเป็นยังไง
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่าเมื่อ 2524 ครับตอนนั้นนะเอา22 22 นะครับเขาตีฐานขวาสูงแตกครับตอนนั้นเนาะอ่า
ที่ อืมใช่
หารู้ไหมว่าแต่ก่อนนี่เป็นคู่ศัตรู
อืม
อ่าฆ่าเพื่อนเพื่อนผมนะครับตายครับนี่
วันวันวันนี้ใครมีปัญหา
อ่า ตอนนี้เรียกมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยโอ
โอ้ยติดเหลืองแล้ว ติดเห้ลืองแล้วเจ้าดีไหม
ยเนาะ ครับ
วันนี้ใครมีปัญหายายจัดการเลยนะครับ
โอ้
จัดเลย
โห จิตจิตใจเนี่ยโหดร้ายมากครับนี่
ว้ายนี่จะมาว่าแม่
โหดเหี้ยมจริง ๆ ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเจอกันเนาะ
เดี๋ยวนะ หน้าตาสวยๆ ไม่โหดหรอก
เนาะเนาะเนาะเป็นคุณหมอเนาะแต่ก่อนแม่ฝังเข็มเนาะฉีดยา
โน ฟังเข็ม ตรงนี้ก็ก็ฟังได้
เออ
ตรงนี้ก็ฟังได้
ครับ ฝังผ่าตัดได้เลยเนาะนี่เนาะนี่เห็นไหม
อืมผ่าตัดบ่ค่อยได้ค่ะ
บอแต่
ยันยันลืมมีดในเขา
ว่า
ก็บ่กล้าพาว่ะ
นี่เห็นไหม FC เนี่ย แต่ก่อนเนาะก็จิตใจของเราและความ
เอาเรื่องจริง อืม
อ่าเขาเรียกว่าความคิดไม่ตรงกันนะครับ
อืม ก็เลยแบ่งพาย
อ่า แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันเนาะในที่สุดเราก็ตกลงปรงใจกันได้
อืม
เข้าใจกัน มาเป็นผู้ช่วยร่วมพัฒนาเนาะ
ไอ้แล้วค่อยยืนอยู่นี่ก็เช่าเจ้าอยู่ไหน
เห็นไหมนี่นี่ดูดูเท้าที่นี่ ดูเท้าที่นี่ยืนอยู่นี่นะอ่า คุณยายจำลองยืนอยู่ข้างบนก็ยังผมยังได้ก้มอยู่นะครับ นี่
เออแม่น
เออเนาะเห็นไหมเนี่ยเกือบเท่ากันเลย
กับช่องครูใหญ่ยาวซึ่งแต่ก่อนทั้งคู่
ใช่
เออใช่
ใช่
เป็นอริต่อกัน
ร้อยเก้าสิบ
เป็นเลยต่อกัน
ครับร้อยเก้าสิบ
มาก
อืม
น้ำหนักก็เก้าสิบเจ็ด
ทำไมทำไมถึงเป็นอริผู้อ่าครูใหญ่ยาพัดอยู่แต่ฐานทัพ
แมนแมน
คอยพัดอยู่ในริมริมห้วยแม่น้ำบางไทร
ครับ บอ
คอยพัดจอบอยู่แม่ชุมเพื่อนรถ
เออ
เอาไฟฟ้าช็อตชุมข่อยแม่ฮ่า
นั่นก็คือนะครับพวกผมีเนี่ยจะเหมือนนก
เอออีหล อ่า
จะเหมือนนกนะ
เพิ่นเป็นทหารปราบแม่
ได้ เพิ่นนี่เป็นนายพรานแต่จอบยิ่งนกนะ
อืมถ้าจอบมิ่งนก
พวกผมเดินไปหาเขาก็สอยเอาสอยเอา ร่วงเลยแต่ก่อน
ล่วงเลย
เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ
จริง
ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นมิตรสหายกันแล้วแต่ก่อน
ตอนนี้เราก็ถูกถูกแล้วคนไทยอยู่ที่ไหนก็ต้องรักกัน
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
อืม
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
ไทย
จะเกิดชาติไหนใดเราก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณ
แทนแทนแทน แทนแทน
ไม่มีขีดขัน
แทนแทน
เกิดใต้ตรงไทยด้าน
แทน
ทุกคนปวงชนคือไทยเต็มเต็มเต็มเนี่ย
แทนแทนแทน เย้
โอเค
เมียเจ้าบ่ห่วงบ่
บอกโอ้ยบอ
ว้ายมาช่างแว่แถมเมียเจ้าคือใจดีแท้
เออ เจ้ากอดข้อข่อยได้ แต่ว่าข่อยบ่กล้ากอดข้อเจ้า
ฮะ
ยายเจ้ากอดข้อข่อยได้
โอ้โห
แต่ว่าข่อยบ่กล้ากอดข้อเจ้า นี่
อืม
ดีดีเห็นไว้ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
โอ้โทษ
มาเลย
นี่คือ
เอาขยาแล้วเมียเล่าเห็นแม่
เอ้ยที่เป็นที่อย่างหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คอยคอยบ่ได้ไปรี่แม่ คอยบ่ได้ไปรี่เฮ็ดแม่
ไม่ เนาะเฮ็ดหยังเนี่ยคือว่าคือว่าเฮ็ดเฮ็ดตั้งแต่นอนนี่เนาะ
คอยเฮ็ดต่อหน้าต่อตา ต่อหน้า
บ่บ่บ่ได้รีกอดคอเอออย่าไปว่าเฮ็ดเด้อ
ต่อหน้า เอ อ โอ้ว่าเฮ็ดบ่ได้บ่เจ้าคิดลึกเลยพ่อใหญ่ยาว
บ่ได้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  ทุกคนยังไม่ได้น้ำครับไปเอาเลยนะครับ ไปเลย ไปเลยนะครับ คร
โอ้โห
ับ ต้องขอบคุณคุณโนบอดี้นะครับ ที่เลี้ยงน้ำวันนี้นะครับผม
คุณหนุ่มบรีโอ้ยว้าวยากแท้
โน บอดี้โนบอดี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยว่าบ่คือเจ้าค่อยสิว่าภาษาค่อย
เอาว่า
nobody
โนบอดี้เนาะสตาร์บอดี้ซะเถอะนะ
ใช่ ไม่สนใจ
อ่า
ถ้าค่อยเว้าถูกนะบ่แม่นช่องข่อยได้
แมนแมนแมน
ค่อยต้องเว่าผิดเว่าถูกอันนั้นคือช่องช่องค่อยเออ
เป็นเอกลักษณ์เนาะเป็นเอกลักษณ์เนาะเออ
จักมันเป็นจังใดวะ
ครับคือ
จัดให้ค่ะ
คือ คุณโนบอดี้รู้จักพวกเราหมดทุกช่อง แล้วติดตามพวกเราตลอด
ถามมึงรู้เขาฮู้จักย่าอยู่บ่
รู้จักหมด
แม่นติ
รู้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 
บ่แม่นเจ้าเจ้าน่ะบ่ฮู้จัก
ไม่ไม่คือเขาดูเราอยู่ต่างแดนโน่นอยู่ประเทศอะไรนะ
บ่โอ โอเค stop แลนค่ะ ประมาณนี้นะคะ
อยู่ประเทศอะไรนะ
ประมาณนี้ค่ะ
อังกฤษนะอยู่ประเทศอังกฤษครับอยู่ประเทศอังกฤษนะครับอยู่ประเทศอังกฤษครับผม
โอ้ อยู่ประเทศ อยู่ประเทศอังกฤษเนาะ
เนาะแต่เขาดูเราวัน
ขอขอบคุณ
ตามโจกตามโจก
นี้เห็น FC เรามา
อ่า
ยังไม่ถูก
อ่า ให้กำลังใจลุงพลก็อยากจะขอเลี้ยงน้ำ
เพื่อนสองคนเจอกันตามโจกเพื่อนว่า
เนาะ นี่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 
ตำจอก
FC เพราะว่าตอนนี้เป็นเป็นสหายกัน
ตำจอก
ใช่เป็น
แล้ว
อื
เป็นมิตรสหาย
เออตามจอกนี่มีแก้ว
ม
อ่า
น้ำสองใบ
ครับ
ครับตามเจาะ
ชนกันเรารักกันแล้วนะ
เออรู้แล้วอืม
สมัยก่อนนี่คือพลทหารวิไลยาวนะครับผมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอาจารย์เจ้าต้องเป็นสิงห์
ฮะ
เจ้าต้องเป็นสิงห์ได้
คอยเป็นเสือบอก
สิง
คนเป็นช้าง
จะ ก็
เสือสิงห์กระทิงแรด
มันต้องตำจอบขอคารวะเนาะ
อืมใช่ถูกต้อง
ขอคารวะยายจำลอง
สุดยอดสุดยอดมาเจอแล้วนี่เห็นไหมครับนี่
อืม โอเคประมาณนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
มันก็มีความสุขแบบนี้แหละครับ FC
ช้างช้าง.